สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในโหมด Multiplayer กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นโหมด Hard Point นะ เป็นโหมดไอ้นี่นะครับผมยึดพื้นที่นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราเล่นโหมด Free for All ไปก็คือโหมดนี้นะครับ อ่า ส่วนด่านที่ผมจะเล่นนะ ผมเลือกเป็นด่าน Standoff แล้วกันด่านนี้ นะครับผม ด่านเมือง นะครับผม ส่วนตัวละครเนี่ยผมใช้เป็น Cherry นะครับผม ตัวสาวนินจานั่นเอง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผม สงสัยจะโหลดนานนะครับ ขอขออนุญาตตัดนะครับผม นะปืนที่ผมใช้เป็นสกา L นะทุกคน โอเค frame rate อาจจะตกบ้างขออภัยนะครับ เฮ้ย พื้นที่อยู่ใกล้ๆทำไมเน็ตมันดูวับวับวะ เฮ้ย ได้อยู่ โอเค ยึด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  ไหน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  อะไรเรามาอยู่อะไรตรงนี้ โอเคครับโอเคครับ ดูซ้ายดูขวาให้ดีๆ ขวารู้สึกมีคนมาปะ เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า นี่ไงนี่ไง หลังเข้าจริงด้วย เออตาย ไปต่อไปต่อ ยังยึดเอ้ยยังยังยึดอะไรยังยังยึด ยังยึดยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ โอ้ยตายหืมโดนหัว ได้ไงวะ <laughs> ไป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 เร็วเร็วเร็วมันยึดแล้วนะวิ่งวิ่งเร็ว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  ไหนไหนไหน เปลี่ยนจุดแล้วเปลี่ยนจุดแล้วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยมึงจะมาอยู่ออะไรกันตรงนี้เนี่ย <laughs> มีคนยิงไล่หลังมีคนยิงไล่หลังใครมันยิงไล่หลังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อเพื่อนตายเร็ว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 มันยึดแล้วมันยึดแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาระเบิดไป เข้าอีกทางหนึ่งดีกว่า โดนปะวะ โอ้ยไม่โดน อ้าวโอเคเคมจุด สองตัวแล้วไง ฮะ double kill ไป เกือบตาย หลังมาปะเนี่ย โอ้ยเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วรอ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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละวิ่งเข้ามาตายเอ้ยเอ้ยใครมันวิ่งผ่านไปวะ เอากระสุนหมดก่อนเร็วเร็วเร็วเพื่อนตายแล้ว เออได้อยู่ reload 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 ไอ้พวกนี้มันชอบวิ่งมาข้างหลัง เอ้ยเพื่อนตายว่ะ เอ้ยหัวแตกไป เฮ้ยมีป้อมปืนมีป้อมปืนตั้งตั้งตั้งเอ้ยเอ้ยอะไรมึงออกมาทำไมเนี่ยเอื้อ โอ้หันยิงไม่ทัน เอ้ยได้นี่โอ้โหโดนป้อมปืนเก็บตายห่าหมดเลย เอานี่นี่นี่เอาสองตัวนี้ก่อนเอาสองตัวนี้ อืม double kill อุ้ย triple kill เลยเหรอ ชิดเค triple kill ฮะ <laughs> เปลี่ยนจุดยังวะ อ้าวเปลี่ยนจุดแล้วนี่ว่าโหอยู่ข้างหลังเราก็ไม่บอก เฮ้ยได้ grenade launcher ว่ะ ได้ grenade ได้ grenade ได้ grenade เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนยิงยิงยิง ยิงยัดเข้าไปอุ้ยโดนด้วย <laughs> โดนเฉย ยี่ยิงสุ่มๆโดนเฉยเฮ้ยมีคนมาตั้งป้อมปืนว่ะ โอเค มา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  รอดักยิงตรงนี้แหละมา เอาก็โอ้โหเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้พอดีเลยอะไรวะ ยิงไม่โดน frame rate ตกเยอะมาก มามา มารอดักยิงตรงนี้แหละมายังไงยังไง ยังไงมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา มาดิมาดิ วิ่งมาดิ อ้าวเพื่อนแม่งแย่งมาแล้วเปลี่ยนจุดแล้วเหรอโหอะไรวะเปลี่ยนเร็วจัง ไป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  ตรงไหนโอ้ฝั่งนู้น วิ่ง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  ตอนนี้สกอร์เรานำอยู่นะ มีระเบิดมีระเบิด ขว้างเข้าไปแล้ว โดนมาเอาเพื่อนตาย บึ้มไม่โดน โอ้ยอยู่กันเพียบเลยอยู่กันเพียบอือ double kill ไปดิ ยึดยึดยึดโอเค มามามาเข้ามาเพื่อนเข้ามา รอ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 มันต้องวิ่งมามันต้องวิ่งมา ฝั่งไหนวะฝั่งไหนวะ เพื่อนตายฝั่งไหนเนี่ย เฮ้ยเหลือกันอยู่สองคนเนี่ย เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกดโอ้โอเคโอเคเพื่อนมันมันตายแล้วมันตายแล้วเอาไอ้นี่แล้วกันผู้โชคดี วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน เฮ้ยเฮ้ยปล่อยให้มันหลุดเข้ามาได้ไงเนี่ยเออยิงมัน สกากระสุนน้อยน้อยยี่สิบนัดเอง โอเคเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดไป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 ที่เดิมที่เดิม ที่เดิมที่เดิมไปเร็ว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  โอเคไม่มีคน ใครมันเล่นระเบิดวะ โอ้ยกระตุกกระตุก frame rate มีตกด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ยโอเคได้ป้อมปืนมาพอดีตั้งก่อนเลย เอาเด้มีป้อมปืนนะเอาเด้ โอ้ยหัวแตก กระสุนหมดอุ้ยได้อยู่ป้อมปืนช่วยโอเค เยี่ยมยุดเยี่ยมยุด เฮ้ยโดนว่ะ เอาไปเลย มาดิมีป้อมปืนอ่ะมาดิ เฮ้ยร้อยสามสิบสี่แล้วเว้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอือแม่งมาข้างหลัง เฮ้ยเข้าหลังได้ไงโห เฮ้ย นั่นแหละ เฮ้ย พวกแม่งมี มีมาเติม มันมีมาเติม เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ป้อมปืนเราจะพังแล้ว ป้อม โอ้โห ป้อมปืนพังเรียบร้อยครับ เปลี่ยนจุดพอดี เปลี่ยนจุดพอดี ได้ grenade ว่ะ ได้ grenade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  ยิงยัดเข้าไป อุ้ย ติดกำแพง ยิงยัดเข้าไป โดน โดน นั่นแหละ นั่นแหละ เข้าดิครับ เข้าชาร์จ นี่แน่ นี่แน่ เอาไปเลย <laughs> บอกแล้ว เอ้ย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  เอ้ย ไม่โดน อืม โดนแต่โดนเกาะแม่ง ชนะ <laughs> เย้ สกอร์เราชนะเว้ย ร้อยห้าสิบ เป็นไง แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่เราอ่ะ เออ ช่างมัน กดข้ามไป เราไม่ดูนะฮะ ว่าแล้วเรื่องที่สอง โอ้ เฮ้ย แต่ไม่ ไม่เป็นไร คะแนนเราก็ถือว่าเยอะอยู่ เฮ้ย นี่มันตัวละครใหม่นี่ว่า เฮ้ย อยากได้ เฮ้ย วันนี้เรา เราลุ้นได้นี่ว่า เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วันนี้เราล็อกอินวันที่เจ็ด ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปกดรับตัวละครก่อนนะทุกคน อ่า ตัวละคร มันกดรับตรงไหนนะ ผมลืมแล้วว่ะ เอ่อ ปกติเวลาเราล็อก ล็อกอินเข้ามาเนี่ย มันจะมีให้เรา ไอ้นี่ใช่ไหม มันจะมีให้เราแบบว่า รับรางวัล แต่ว่า เอ้ย มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะทุกคน อาจจะนานหน่อย เดี๋ยวผมขอตัดแล้วกัน
A few moments later.
โอเค ทุกคน เมื่อกี้ผมเข้าไปหาแล้ว มัน มันหาไม่เจออ่ะ ไม่รู้ว่า มันให้ล็อกอินยังไงนะ ปกติเนี่ย เวลาเราเข้าเกมมา มันจะมีให้ล็อกอินใช่ไหม ล็อกอินเพื่อรับตัวละครอะไรเงี้ย หรือรับของรางวัลอะไรเงี้ย แต่พอเราเข้ามาในเกมมันไม่ มันไม่เจอไงทุกคน ปกติมันจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตาราง ตารางกิจกรรม ตารางวันอะไรเวลาล็อกอินมันจะมีทั้งหมดเจ็ดวันเงี้ย เออ มันไม่มีขึ้นอ่ะ เมื่อกี้ผมหาดูแล้วนะครับ โอเคเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นโหมดยึดจุดให้ดูนะครับผม หากใครชอบนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม Call of Duty Mobile เนี่ยอาจจะทำเรื่อยๆ แต่ว่านานทีจะมานะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวลองหาดูเกมใหม่มาเล่นให้ดูนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ